หากว่าพวกเราเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงคำว่าความยุติธรรมเนี่ย ผมคิดว่าพวกเราคงยืนยันตรงกันครับว่าความยุติธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมที่เทียบเท่าและเท่าเทียมกันครับ ความแตกต่างในบางขั้นบางตอนที่อาจจะมีอยู่บ้าง ผมเข้าใจครับ แต่ว่าจะต้องมีเหตุผลที่สามารถอธิบายให้กับประชาชนทั้งประเทศ ทุกวิชาชีพเข้าใจได้ เพื่อให้ประชาชนครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทหารพลเรือนข้าราชการนะครับหรืออาชีพใดๆก็ตามนะฮะ มีความเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและได้ผลลัพธ์จากกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ลักลั่น ไม่มีการเลือกปฏิบัติ เป็นอิสระจากผลประโยชน์ระบบพวกพ้องและระบบเครือข่ายอุปถัมภ์ต่างๆและนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่สุดในการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่ถูกบังคับใช้มาอย่างยาวนาน จนหลายบทบัญญัติครับไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมและกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบัน อีกทั้งศาลทหาร ท่านประธานครับเราต้องยอมรับจริงๆครับ ในหลายกรณีไม่ว่า จี ที สองร้อย การทุจริตที่เกี่ยวพันกับทหารโดยเฉพาะทหารระดับนายพลหรือนายทหารระดับสูง หรือการอุ้มหายนะครับซ้อมทรมานต่างๆที่เกิดขึ้นกับพลเรือนจนเป็นบาดแผล จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ถูกสังคมครับตั้งข้อสังเกตมาอย่างยาวนานถึงมาตรฐานความยุติธรรม ของศาลทหารที่เปรียบเทียบกับศาลยุติธรรม จึงทำให้มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับในการปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของทั้งทหาร และพลเรือนได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกัน ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพลเรือนนะครับที่ถูกกระทำ แต่นายทหารนะครับตัวเล็กตัวน้อยนายทหารระดับปฏิบัติการหลายครั้งน้ำท่วมปากครับ มักจะอ้างว่านายสั่งมาไม่ทำนายสั่งก็จะถูกทำร้ายถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานา ดังนั้นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้ จึงเป็นความยุติธรรมที่ยังประโยชน์ให้กับทั้งทหารและพลเรือน ซึ่งทั้งหมดนะครับหลักการสำคัญที่ผมนำเสนอการแก้ไขปรับปรุงมีทั้งสิ้นเจ็ดหัวข้อด้วยกันครับ หนึ่งครับหลักการสำคัญนะครับ ยกเลิกศาลจังหวัดทหารครับและให้นำคดีไปพิจารณาที่ศาลมณฑลทหารบกแทน ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านรวมทั้งท่านประธานเนี่ยก็ต้องเห็นน่าจะเห็นด้วยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการบริหารงบประมาณและทรัพยากรบุคคลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากปัจจุบันครับจำนวนคดีนะครับก็มีความลดน้อยลดลงตามลำดับดังนั้นการนำคดีไปพิจารณาที่ศาลมณฑลทหารบกเนี่ยก็จะเป็นการประหยัดงบประมาณมากขึ้นและสามารถบริหารจัดการบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ กระบวนการยุติธรรมของกองทัพเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ประการที่สองครับ อันเรื่องนี้สำคัญครับ ถ้าเราติดตามกรณีของคุณเมยภัคพงศ์นะครับ ที่ผมผมคิดว่าทั้งสังคมก็ตั้งนะครับข้อสังเกตถึงความอยุติธรรมครับว่าทำไมผู้เสียหายครอบครัวตันการถึงไม่ฟ้องเองนะครับก็เพราะกฎหมายครับ บังคับให้อัยการทหารเป็นผู้ฟ้องได้เท่านั้นครับผู้เสียหายไม่สามารถเป็นโจทก์ฟ้องเองได้ดังนั้นสาระสำคัญประการที่สองก็คือ เราพยายามที่จะแก้ไขให้ผู้เสียหายสามารถฟ้องเองได้เป็นโจทก์ฟ้องเองได้โดยไม่จำกัดว่าจะต้องผ่านอัยการทหารเท่านั้นนะครับปัจจุบันนะครับผมต้องย้ำตรงนี้ครับผู้เสียหายไม่สามารถฟ้องเองได้ครับ ถ้าเกิดมีข้อครหานินทาว่าไปวิ่งอัยการทหารแล้วสุดท้ายสั่งไม่ฟ้องเนี่ย คดีต่างๆยุติลงครับแต่เป็นการยุติลงด้วยความอยุติธรรมครับ นะดังนั้นนี่จึงเป็นหลักการที่สองครับนะฮะในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้และกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับประการที่สามครับ เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับต่อกระบวนการยุติธรรมเหมือนกันครับ พวกเราครับ เสนอให้แก้ไขครับให้ไม่สามารถสืบพยานลับหลังจำเลยได้อีกต่อไปครับ เพราะการสืบพยานโจทก์โดยเฉพาะพยานโจทก์นะครับลับหลังจำเลยไม่แตกต่างจากการกล่าวหาฝ่ายเดียวโดยที่ทนายจำเลยไม่สามารถท้วงติงทนายจำเลยไม่สามารถซักค้านได้ดังนั้นกล่าวหาว่าจำเลยผิดอะไรจำเลยไปทำอะไรนะครับก็จะถูกบันทึกและทำให้กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยว จนทำให้หลายครั้งสังคมไม่อาจยอมรับได้นะครับนี่คือประการที่สาม ประการที่สี่ครับ สามารถอุทธรณ์และฎีกาได้ทั้งในเวลาปกติและเวลาที่ไม่ปกติเวลาที่ไม่ปกติก็คือ ในสถานการณ์ที่มีการประกาศกฎอัยการศึกผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ควรจะริดรอนสิทธิในการอุทธรณ์และฎีกานะครับ ออกไปเลยเว้นเสียแต่ว่าครับในเหตุที่มีศึกสงครามหรือมีกรณีที่ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศตรงนี้พวกผมเข้าใจดีว่าถึงเข้าใจดีถึงความจำเป็นนะครับตรงนั้นเราไม่ว่ากัน แต่ในสถานการณ์ทั่วไปนะครับผมคิดว่าการอุทธรณ์และการฎีกาเป็นสิทธิ์นะครับที่ทุกคนจะต้องได้รับอย่างเท่าเทียมกันในกระบวนการยุติธรรม ประการที่ห้าครับ ท่านประธานทราบไหมครับตอนนี้ตุลาการพระธรรมนูญเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่าตุลาการทหารเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับกรมพระธรรมนูญครับ แล้วกรมพระธรรมนูญขึ้นอยู่อยู่กับอะไรครับสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ก็คืออยู่ในสายการบังคับบัญชา ถ้าเกิดตุลาการอยู่ในระบบการบังคับบัญชาเนี่ยนะครับ จะยังความยุติธรรม ได้อย่างไร นะจะลบเลือนนะครับความครหานินทาจากสังคมได้อย่างไรดังนั้นในประการที่ห้าครับจึงมีการปรับปรุงให้ตุลาการพระธรรมนูญขึ้นตรงต่อคณะกรรมการตุลาการทหารนะครับ โดยคณะกรรมการตุลาการทหารเนี่ยนะครับจะมีผู้แทนจากศาลยุติธรรมและศาลปกครองเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับเพื่อให้การพิจารณาคดีของศาลทหารนับจากนี้ไปมีอิสระจากอำนาจการบังคับบัญชาและมีมาตรฐานเดียวกันกับศาลยุติธรรม คำล่ำคำลือที่บอกว่าวิ่งศาลทหารได้จะได้ยุติและหายไปเสียทีและมาตรฐานในการตัดสินคดีการพิจารณาคดีจะได้เทียบเท่ากับศาลยุติธรรมศาลก็คือศาลครับ เราปล่อยให้ศาลบางศาลถูกข้อครหานินทาว่ามีมาตรฐานอีกแบบหนึ่งไม่ได้ครับไม่งั้นความยุติธรรมที่เป็นสองมาตรฐานเขาเรียกว่าความอยุติธรรมครับ ประการที่หกครับ คดีที่มีลักษณะเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนคดีทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขีดเส้นใต้พันเส้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตและคอร์รัปชันภายในกองทัพ จะต้องส่งไปพิจารณาคดีที่ศาลชำนาญพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลอาญาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบครับ ทำไมฮะข้าราชการฝ่ายปกครองข้าราชการพลเรือนนักการเมืองข้าราชการท้องถิ่นข้าราชการการเมืองเวลาทุจริตคอร์รัปชันครับ ขึ้นศาลอาญาทุจริตครับ ทำไมฮะ มีแค่ทหาร ที่ขึ้นศาลทหารเหรอครับและไม่ต้องอ้างครับบอกว่าก็ใช้กระบวนการในการไต่สวนเหมือนกัน ถ้าเหมือนกันก็โอนมาที่ศาลอาญาทุจริตเลยครับ เพราะกลไกของศาลอาญาทุจริตนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดมีการไปบล็อกในการเข้าถึงข้อมูลหลักฐานไปบล็อกพยานต่างๆนะ จนอัยการทหารเนี่ยนะครับ มีข้อมูลนะครับและหลักฐานที่จำกัด ก็จะเกิดอะไรขึ้นครับยกประโยชน์ให้จำเลยครับยกเหตุต้องสงสัยให้จำเลย และพิพากษา ยกฟ้องครับหรือพอหลักฐานไม่พอไม่ใช่หลักฐานไม่พอครับเข้าถึงหลักฐานไม่ได้ถูกบล็อกถูกการไม่เข้าถึงหลักฐานอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดศาลอาญาทุจริตศาลท่านมีระบบการไต่สวนสามารถเรียกหาข้อมูลหลักฐานพยานได้ตามสมควรเพื่อเพื่อทำให้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายและโดยเฉพาะโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งที่ต้องให้ความยุติธรรมที่สุดคือให้ความยุติธรรมกับประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษีให้ความยุติธรรมกับบ้านกับเมือง ที่จะได้ดำรงเอาไว้ว่าบ้านเมืองนี้ยังมีขื่อมีแปและขื่อและแป ใช้ร่วมกันไม่ว่าทหารหรือพลเรือน ไม่ใช่ว่าทหารไปใช้ขื่อใช้แปอีกแบบหนึ่งข้าราชการพลเรือนและประชาชนทั่วไปใช้ขื่อใช้แปอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นครับ ทุจริตคอร์รัปชันขึ้นศาลอาญาทุจริตนี่ขีดเส้นใต้พันเส้นและตราบใดก็ตามถ้าเราไม่แก้ไขปรับปรุงตรงนี้ปล่อยให้เสียงล่ำเสียงลือว่าทหารที่ทุจริตถ้ามีเส้นมีสายมีพี่มีน้องมีระบบรุ่นมีเครือข่ายอุปถัมภ์สามารถวิ่งศาลทหารได้นี่คือคำร่ำคำลืออาจจะไม่จริงก็ได้แต่ต่อให้ไม่จริงแต่คำร่ำคำลือยังอยู่ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร และถ้าไม่ทุจริตจะกลัวอะไรกับการพิจารณาของศาลอาญาทุจริต ประการที่เจ็ดครับสุดท้ายครับ สำหรับกรณีความผิดที่มีโทษร้ายแรงนะครับก็คือโทษจำคุกตั้งแต่สามปีเป็นต้นไปปรับตั้งแต่ หกหมื่น เป็นต้นไปครับ ร่างของผมและคณะ เสนอให้จำนวนตุลาการร่วมนะครับซึ่งเป็นทหารชั้นนายพลเนี่ยจากเดิมนะครับมีสองนายประกบตุลาการพระธรรมนูญที่มีเพียงแค่หนึ่งนาย ก็จะเหลือเพียงตุลาการร่วมเพียงแค่หนึ่งนายครับ และมีตุลาการพระธรรมนูญนะครับซึ่ง จบการศึกษาด้านกฎหมายสองนายแต่เดิมประกบสอง นึกภาพนะท่านประธานฮะ มีนายพลมาประกบตุลาการพระธรรมนูญ จะตัดสินยังไงฮะ หลักการบอกว่าอะไรครับหลักการบอกว่า เอาตุลาการพระธรรมตุลาการร่วมเนี่ยที่เป็นนายพลเนี่ยไปกดดันจำเลยครับ แต่ข้อเท็จจริงคืออะไรฮะไอ้จำเลยที่ว่าเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับตุลาการร่วมเนี่ยแหละครับตกลงใครกดดันใครครับ สุดท้ายข้อเท็จจริงคือตุลาการร่วมมากดดันตุลาการพระธรรมนูญครับ ดังนั้นคดีที่มีโทษสูงตุลาการพระธรรมนูญมีสองนายครับแล้วเหลือตุลาการร่วมที่เป็นนายพลเนี่ยเพียงแค่คนเดียวก็พอ นะครับถึงจะอำนวยความยุติธรรมได้ครับ และลดข้อครหาเกี่ยวกับระบบอุปถัมภ์การใช้ความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในการกดดันตุลาการพระธรรมนูญ และยิ่งถ้าไม่แก้ ในส่วนของที่ห้าประเด็นที่ห้าที่ผมพูดนะตุลาการพระธรรมนูญ ดันอยู่ในสังกัดของสำนักสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมอีกอยู่ภายใต้ระบบการบังคับบัญชาอีกไปกันใหญ่เลยครับท่านประธาน และเรายังแก้อีกฮะว่าตุลาการพระธรรมนูญเนี่ยทุกคนจะต้องจบการศึกษาด้านกฎหมายครับเพื่อจะได้การพิจารณาคดีจะได้เทียบเท่ากับศาลยุติธรรม นี่คือ เจ็ดประการสำคัญในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายพระธรรมนูญศาลทหารในครั้งนี้ครับ และเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกันของกฎหมายและประหยัดประหยัดเวลาในการอภิปรายนะครับ ผมและคณะจึงมีความจำเป็นต้องแก้ไขมาตราสี่ของพรบวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร่วมด้วยครับ เพื่อให้คดีทุจริตและประพฤติมิชอบอยู่ในอำนาจของศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบแก้สั้นๆแค่นี้เองนะครับในมาตราที่สี่ด้วยเหตุนี้ครับร่างร่างนี้ ผมต้องขอขอบคุณครับไม่ใช่แค่พรรคประชาชนเท่านั้นครับแต่ร่างร่างนี้เป็นการศึกษาร่วมกันครับของคณะกรรมาธิการการทหารซึ่งมาจากหลายพรรคพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับพรรค ภูมิใจไทยด้วยพรรคประชาธิปัตย์ด้วยพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับดังนั้นผมยืนยันว่าร่างที่ผมเสนอนี้เป็นร่างที่มาจากความร่วมมือและการเห็นปัญหาร่วมกันจากพรรคทุกพรรคและผมต้องขอขอบคุณเพื่อนสสทุกคนนะครับที่ได้ร่วมลงชื่อจากทุกพรรคเลยนะครับที่ได้เสนอร่างแก้ไขพรบธรรมนูญศาลทหารและพรบวิธีการพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบร่วมกันในครั้งนี้ ผมจึงขอความกรุณาครับจากเพื่อนๆสมาชิกทุกคนผ่านท่านประธานครับ ให้พิจารณาเห็นชอบในหลักการ เพื่อให้การพิจารณาคดีในศาลทหารมีมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมที่เทียบเท่ากับศาลยุติธรรม เพื่อให้ประชาชนทุกคนในแผ่นดิน ไม่ว่าเขาจะเป็นทหารหรือพลเรือน เมื่อพูดถึงคำว่ายุติธรรม ก็คือยุติธรรมเดียวกัน ขอบพระคุณครับท่านประธาน
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ